เวลา 9:19 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในงานปิดภาคเรียนประจำปีการศึกษา 2564 โรงเรียนชัยพิทยพัฒน์มูลนิธิชัยพัฒนา จารุวัฒนานุกูลท่าพระ ปัจจุบันโรงเรียนเปิดทำการสอนมาครบ 15 ปี กิจการของโรงเรียนมีความก้าวหน้าตามลำดับ มีนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ทั้งสิ้น 214 คน มีครู 14 คน ที่ผ่านมาโรงเรียนมุ่งจัดการเรียนการสอนที่เน้นเอกลักษณ์ของโรงเรียน คือความรู้ดีมีคุณธรรม และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้นักเรียนได้เรียนรู้และปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวัน ที่สำคัญคือเรื่องการแบ่งปัน การประหยัดและพึ่งพาตนเอง ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนในลักษณะออนไลน์ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และจัดใบงานใบความรู้มอบให้นักเรียนนำกลับไปเรียนที่บ้าน นอกจากนี้ยังจัดอบรมเรื่องการใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาความรู้ให้แก่ครูให้สอนผ่านระบบออนไลน์ได้ดี ในปีการศึกษา 2564 การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ยังคงรุนแรงมากขึ้น ส่งผลให้นักเรียนต้องเรียนผ่านระบบออนไลน์ นักเรียนและครูสามารถพัฒนาทักษะการเรียนในรูปแบบออนไลน์ได้ดีขึ้น ผู้ปกครองเข้าใจและสนับสนุนสื่อเทคโนโลยีภายในบ้านให้มีความพร้อมและครบถ้วน อีกทั้งโรงเรียนยังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานเอกชน จัดซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนของครูให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้านการทดสอบทางวิชาการในปีการศึกษา 2563 โรงเรียนได้ส่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2-6 เข้าร่วมโครงการทดสอบความสามารถทางวิชาการ มีนักเรียนได้คะแนนรายวิชาและคะแนนรวมสูงสุดเป็นอันดับที่ 1 ของเขตบางกอกใหญ่ทุกชั้น โรงเรียนยังส่งนักเรียนเข้าร่วมการทดสอบระดับนานาชาติ และมีผลการทดสอบในภาพรวมอยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจ ประกอบด้วยผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 ค่าเฉลี่ยร้อยละของ 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ คือภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ สูงกว่าระดับจังหวัดกรุงเทพมหานคร และระดับสังกัด คือสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน และระดับประเทศ ยกเว้นกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ปีการศึกษา 2564 สูงกว่าระดับประเทศ แต่ต่ำกว่าระดับจังหวัดและระดับสังกัดผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ด้านการอ่านออกเสียง การอ่านรู้เรื่อง มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าระดับจังหวัด ระดับสังกัด และระดับประเทศ และผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีความสามารถด้านภาษาไทยและคณิตศาสตร์ คะแนนเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าระดับจังหวัด ระดับสังกัด และระดับประเทศ เวลา 15:05 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธรองค์การมหาชน เขตตลิ่งชัน ทอดพระเนตรพื้นที่เรียนรู้ทางวัฒนธรรมของศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธรองค์การมหาชน จัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ 30 ปีของศูนย์ ในหัวข้อ Culture Learning Living Together เรียนรู้อยู่ร่วม เพื่อส่งเสริมศักยภาพชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์ให้สามารถพึ่งตนเองได้บนพื้นฐานความรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น เกิดความสมดุลในการคุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับอัตลักษณ์และความหลากหลายทางวัฒนธรรมของตนเอง และวัฒนธรรมที่แตกต่างในสังคม รวมทั้งเสริมสร้างทัศนคติที่ดีซึ่งกันและกัน เพื่อการอยู่อาศัยร่วมกันในสังคมไทยอย่างยั่งยืน นำเสนอผ่าน 3 กิจกรรมที่น่าสนใจได้แก่ นิทรรศการวิถีชีวิตชาติพันธุ์ สมดุลยั่งยืน นิทรรศการกลางแจ้งที่ให้ความรู้สึกเสมือนเข้าไปอยู่ในชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์ นำเสนอเรื่องราวการทำงานร่วมกับชุมชนในการขับเคลื่อนเรื่องพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ และผลักดันร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ เพื่อสร้างความเข้าใจทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ ตลาดวัฒนธรรมชาติพันธุ์จะแสดงสินค้าจากชุมชนชาติพันธุ์และเครือข่ายที่ขับเคลื่อนงานร่วมกับศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธรมากว่า 30 ปี พร้อมชมนิทรรศการชุมชนต้นแบบพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ทั้ง 5 พื้นที่ ได้แก่ชุมชนบ้านห้วยหินลาดใน อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ชุมชนบ้านดอยช้างป่าแปะ อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ชุมชนบ้านพุเมย อำเภอห้วยคด จังหวัดอุทัยธานี ชุมชนบ้านทับตะวัน อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา และชุมชนมานิเทือกเขาบรรทัด และกิจกรรมเวิร์กช็อป เช่นการเล่นบอร์ดเกมมานุษยวิทยาเพื่อเรียนรู้วัฒนธรรม ศิลปะการทำผ้ามัดย้อม สาธิตอาหารชาติพันธุ์ และการแสดงทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ ผู้สนใจสามารถเข้าร่วมงานได้ในวันที่ 29-30 เมษายน 2565 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา